สวัสดีค่ะ วิธีทำเสื้อตัวนี้นะคะ เริ่มแรกนะคะ ก็ให้เตรียมแพทเทิร์นเสื้อตัวหลวมไว้เลยค่ะ โดยความยาวของเสื้อนะคะ สามารถกำหนดได้ตามที่เราต้องการค่ะ อย่างของแนทจะวัดจากเส้นเอวลงมา เก้า เซนค่ะ ทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆวัดความยาวของเส้นไหล่เราค่ะ ว่ายาวเท่าไหร่ อย่างของแนทนะคะ วัดได้ สิบสี่ เซนค่ะ ต่อไปนะคะ แนทก็จะนำ สิบสี่ มาหารด้วย แปด ค่ะ ได้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาปรับช่วงคอกันนะคะ แนทก็จะวัดจากจุดนี้ลงไป หนึ่งจุดเจ็ดห้า เซนค่ะ และวัดจากจุดนี้ไป หนึ่งจุดเจ็ดห้า เซนเท่ากันค่ะ จากนั้นก็ใช้ไม้โค้งนกแก้วโค้งคอเสื้อใหม่นะคะ ค่อยๆปรับเส้นไปค่ะ ชิ้นหลังก็ปรับคอเหมือนกันเลยค่ะ วัดจากตรงนี้ลงมา หนึ่งจุดเจ็ดห้า เซนค่ะ และจากจุดนี้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เซนเหมือนกันค่ะ และใช้ไม้โค้งนกแก้วโค้งคอหลังใหม่ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ แนทก็จะวัดจากเส้นไหล่ลงมาที่ เจ็ด เซนค่ะ และวัดจากจุดนี้ลงมาอีก หนึ่ง เซนค่ะ จากนั้นให้ใช้ไม้โค้งนกแก้วโค้งตรงช่วงไหล่ใหม่ค่ะ แล้วขีดเส้นตามนี้ได้เลยค่ะ ชิ้นหลังก็ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ จากจุดคอแนทก็จะวัดลงมา สิบสี่ เซนค่ะ จุดนี้เพื่อนๆสามารถปรับเองได้นะคะ ว่าต้องการให้ตรงช่วงคอวีเนี่ยผ่าลึกแค่ไหนค่ะ วัดจากจุดนี้ลงมานะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำสาบเสื้อชิ้นหน้ากันนะคะ ให้เพื่อนๆวัดจากจุดนี้ยาวออกมา สิบสาม เซนค่ะ และจากจุดนี้ยาวออกมา แปด เซนค่ะ จากนั้นขีดเส้นให้มาชนกันเลยค่ะ ส่วนสาบชิ้นหลังนะคะ วัดจากจุดนี้ลงมา สี่ เซนค่ะ และวัดจากตรงนี้ออกมา แปด เซนค่ะ จากนั้นให้นำแพทเทิร์นช่วงไหล่มาชนกันค่ะ และขีดโค้งสาบเสื้อชิ้นหลังนะคะ ค่อยๆปรับให้เส้นมันสวยงามค่ะ ต่อไปก็สามารถวางแพทเทิร์นเพื่อตัดผ้าได้เลยค่ะ โดยชิ้นหน้านะคะจะเผื่อเย็บตรงบริเวณรอบนี้ที่ หนึ่ง เซนค่ะ และตรงบริเวณชาย สอง เซนนะคะ ชิ้นหน้าจะตัดทั้งหมด สอง ชิ้นค่ะ ส่วนในสาบของชิ้นหน้านะคะ ก็จะเผื่อเย็บโดยรอบ หนึ่ง เซนเหมือนกันค่ะ ตัดทั้งหมด สอง ชิ้นค่ะ ต่อไปในส่วนของชิ้นหลังนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆทำสัญลักษณ์สันทบนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นสันทบค่ะ และชิ้นหลังนะคะ เผื่อเย็บโดยรอบตรงบริเวณนี้ที่ หนึ่ง เซนค่ะ ส่วนตรงชายนะคะ เผื่อเย็บที่ สอง เซนค่ะ ชิ้นหลังตัดผ้า หนึ่ง ชิ้นค่ะ ต่อไปเป็นสาบชิ้นหลังนะคะ ตรงนี้เป็นสันทบค่ะ และเผื่อเย็บโดยรอบที่ หนึ่ง เซนเหมือนกันค่ะ ตัดทั้งหมด หนึ่ง ชิ้นนะคะ เมื่อตัดผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้ใช้กระดาษคาร์บอนและที่กดรอย กดรอยตามจุดต่างๆได้เลยค่ะ เมื่อกดรอยเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของสาบคอชิ้นหลังเนี่ยก็จะทำการขลิบตรงบริเวณนี้ค่ะ เมื่อกางออกมาก็จะเห็นเป็นแบบนี้ค่ะ และในส่วนของชิ้นหลังก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้ผ้าตามนี้นะคะ สาบเสื้อชิ้นหน้าจะมีสองชิ้นค่ะ เสื้อชิ้นหน้ามีสองชิ้นค่ะ สาบคอชิ้นหลังมีหนึ่งชิ้นค่ะ และเสื้อชิ้นหลังมีหนึ่งชิ้นค่ะ จากนั้นให้โพ้งผ้าตามนี้เลยค่ะ สาบเสื้อชิ้นหน้าโพ้งรอบนี้ค่ะ ต่อไปชิ้นหน้าให้โพ้งตรงบริเวณข้างลำตัวและตรงกลางค่ะ สาบคอหลังโพ้งตรงบริเวณนี้ค่ะ และชิ้นหลังโพ้งตรงข้างลำตัวค่ะ ต่อไปให้ประกบสาบเสื้อชิ้นหน้าด้านถูกชนกันค่ะ และเย็บตรงบริเวณนี้ค่ะ ต่อไปประกบเสื้อชิ้นหน้าด้านถูกชนกัน และเย็บตรงบริเวณนี้ค่ะ นั้นให้นำสาบเสื้อชิ้นหน้าด้านถูก และสาบเสื้อชิ้นหลังด้านถูกมาประกบกันค่ะ และเย็บช่วงไหล่ติดกันค่ะ ต่อไปให้ประกบเสื้อชิ้นหน้าด้านถูกและเสื้อชิ้นหลังด้านถูกชนกันค่ะ และเย็บตรงบริเวณช่วงไหล่ติดกันค่ะ ต่อไปให้โพ้งตรงบริเวณช่วงไหล่ของสาบและตัวเสื้อค่ะ จากนั้นประกบตัวเสื้อด้านถูกและสาบด้านถูกชนกันค่ะ และกัดเข็มหมุดรอบส่วนคอเลยค่ะ เย็บตรงบริเวณนี้ค่ะ จากนั้นขลิบตรงบริเวณส่วนมุมออกค่ะ ระวังอย่าให้โดนด้ายที่เย็บไว้นะคะ จากนั้นขลิบตรงส่วนโค้งของคอให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นพลิกกลับเสื้อด้านถูกออกมาค่ะ และนำไปรีดให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเย็บกดรอยตรงบริเวณช่วงไหล่ค่ะ เว้นจากจุดนี้ประมาณสองเซนนะคะ ความยาวที่เย็บก็ประมาณสามเซนค่ะ โดยเย็บให้ตรงกับเส้นด้านในตรงนี้เลยนะคะ อีกข้างก็ทำเหมือนกันค่ะ จากนั้นพลิกกลับผ้าไปด้านผิดค่ะ เย็บด้านข้างค่ะ ต่อไปเราจะพับตรงช่วงบริเวณวงแขนนะคะ เข้ามาที่หนึ่งเซนค่ะ และกัดเข็มหมุดโดยรอบเลยค่ะ จากนั้นเย็บโดยรอบเลยค่ะ ต่อไปนะคะ พับตรงบริเวณชายเสื้อเข้ามาครั้งละหนึ่งเซนค่ะ และกัดเข็มหมุดรอบตัวเสื้อเลยค่ะ เย็บโดยรอบค่ะ เมื่อเย็บเสร็จแล้วก็กลับด้านถูกของเสื้อออกมาเลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ